ปาด กำลังใจให้พี่วรชัยนะครับจากน้องอุ๋งอิ๋งคักแท
สวัสดีครับ น้องมะเดี่ยวนะครับ
้
สุดยอดมากเลยน่ารักมากเลยนะครับอีหลาเฮา
เออ เอากำลังใจให้ไอ้ไส้ อยู่ร่วมกันไปโดนๆครับสั่งผลงานให้พี่น้องได้ชม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่น้ำครับผม
ครับไอ้ วันนี้ก็สิไป หาพออาทิตย์ครับ โอ้ยังติดขา
มันมาแล้วนะข้าวสาว
มา
ย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮาละหาอยู่ว่าไปไส อย่าฟ้าว
เออฟ้าว ป้าขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแน่เลยดูนะ
ฮะป้าตื่นเต้นสิ
โอ้ยถ่ายด้วยสิ
เจบีเจบีมันออกมาแล้วเจบี นั่น ชุดสีชมพู
เออมันออกมาแล้ว ลาลา
มาพี่เออเออตามคิวเอ้ยตามคิว ตามคิว
มันไปก่อนเขาแล้วพุ่นอ่ะ
เซลเซลปอมแปมครับพี่น้อง ออกมาถ่ายไทย
พี่ละ
น้องอุ๋งอิ๋ง เออตามคิวเออตามคิว
ลูกไผ่ไปได้น่ะ
พี่ไฟไม่มาง่ายหรอกพ่ออาทิตย์
จะขึ้นแล้ว โอ้โหตายตายตาย
เอา
ภารกิจ ตามหาพ่ออาทิตย์
เพราะเป็นสีเขียวบอกพี่มอนก็เข้าใจว่า
เอาเรามีเต้นส่วนตัวเลยดิเด้ บอกไปเห็นเราเหรอแม่ มันมีเต้นหนึ่งที่อยู่คนเดียว
เอามาคือผากมวยใช่
นั่นน่ะแม่นบ่มันอยู่คนเดียว
พี่อาทิตย์ ฮะ เอา
พูด
พี่
<clears throat> โอ้
ดีว่าอยู่ว่าเต้นผู้ใดเต้นนี่คืออยู่
จ้าเอามาได้มาให้จ้า
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่พ่ออาทิตย์จ้า
แข็งแรงเด้อเด้อให้คนฟังให้คนรักคนหอมจนสารทิศเลยอ่ะขอให้ทำโด่งดังไปเรื่อยๆเด้อ
ไปหยิบมันในของอาติ
ของอามาเดียวน่ะบ่มีดอกมาจมเลยอ่ะ ไม่เอาลาบ่ แต่บ่ให้อามาเดียวดอก
คือเอาข้ามขาดไปคักแท้แม่แม่ก็บ่ถามของแม่ดอก
บ่แม่ได้รังนกเด้
เตี้ย
แม่ได้รังนก
แม่ได้แล้ว
โอ้
แม่ได้รักกระเช้ากระเช้าแล้วกระชากว่าซะเด้
ห้างนก ห้างนกเอียงหรือห้างนกเอียง
ไม่อยากคุยมาเดียวแล้ว
คลิปก็คือบ่ได้ทาย
เจ้าพี่หมอนไทยอยู่เด้วานนี่อัน
รังนก
นี่น่ารักเนี่ย
อยากได้สิบัดนี้
แม่นี่ล่ะใส่หลักสร้างแต่งหน้าอยู่ใส่เอาซองนี่เด้อจ้า
มาตุ้มหูแม่เอาตุ้มหูแบบนี้ความว่า
เอาเอาแม่ขึ้นน้ำเลย เอาหุ่นแบบแม่บอก
มากินข้าว
กินเลยครับพ่อเอกได้อะไรกิน
ทอดเนื้อทอดปลา
ทอดเนื้อปลาแห้งขนมจีน
อ่ะมาเดียวมาทานข้าวค่ะ
อ่ามาเดี๋ยวกินสองถ้วยแล้วขนมจีนอิ่มมาก
พี่นี่ครับเขาเอิ้นยังเกาะมัม
มื้ออื่นพวกเราสิไปเฮ็ดน้ำเกียงกินหรอกมื้ออื่นน่ะ
มัม
ไปบ่
ไปสิ
บอดบอกแล้วบอดบอก
ครับยิงกำลังกินข้าวครับแอมสอบไปกินเบิด
ถ้วยเดียว
เจ๊
กินซ่าซื้อ มามาอร่อย อร่อยเนาะเข้มข้น
อร่อยมากขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณพี่หนิงนะคะ
สำหรับพี่หนิงประไทยนะครับเอาขนมจีนมาฝาก
ยังไปยังไม้นี่ก็เป็นสองถ้วยได้ถ้วยเดียว
ถ้วยเดียววีกันได้เบิร์ดกัน
อืม
ขายสอบกัน
อร่อยมาก อืมพี่หนิงทำมาฝากเสียนมและทีมงาน
เออ
มาเดี๋ยวกินสอง
เดี๋ยวนี้มากินข้าวแล้วก็กินอีกเป็นมา
แม่มีคนทักมาผอม
เราก็ว่าอ้วนแม่
แม่ก็เลยกิน
ไม่น่าเราสวยอยู่ซอ
เบ้ยลืมไป แล้วกระตุ้นตอนถ้าได้โอนเงินเดือนให้เรา
เอาสิวัดลืมเลยเนี่ย
เฮ้ ย
เอาจริงๆลืมไม่ไม่จริงลืมเลย
เงินเก่ายังไม่ได้ใช้
หลายจนว่าพวกว่า เอาเงินเดือนเนาะ
ก็บ่
เงินเก่ายังไม่ได้ใช้
เอ้ ย
เก่าเหลือหลายอ่ะคันคันคันคนมีบ่หลายนี่บ่
แม่กับคนร้อนเงินเนาะ
เป็นแบบนี้เด้จ้ะแสดงว่าเหลือหลายแล้ว
ก็ให้เหรียญเนี่ยเสียเอาเงินไปสั่งรีสอร์ทยังบ่
ฮอดบ่คิดเห็น
ที่ไทยยูทูบอีกหลายพี่น้องสนับสนุนนี่แหละนี่
ใส่รีไปสั่งรีสอร์ทใส่
เอารีสอร์ทอยู่บ้าน
จอง จองห้องนึงเด้อ
เออ
พ่อเฮ็ดแน่รออยู่
คันสิเบิกก้อนก็อยากอายอะนะกันเลยสิหาเอาดอก
โอ้ อันนี้คืออันนี้
เออ
เว้าแล้วนั่นแหละแต่ต่ออยากอาย
support ได้ support ได้ตลอดละนี่เราก็เอา
ได้ นางลืมไปเลย ที่เพิ่นย่องสวยๆนี่สงสัยเพิ่นแบบว่า
เออเออ
กระตุ้น
จะลืมทุกเดือนเลยนะเดือนเมื่อกี้ประมาณวันที่หก
ใช่ ยาวเลย อุ้ยลืมคุณอ่ะจนแบบ
แต่แล้วก็สิคืนพอคือเอาล่ะ
เมียนจังเลยเราก็โอนมา
เออ เปลี่ยน
บ่เคยได้ยากจากเทียเรื่องเงิน
แล้วก็คืนพอเขา ยางรู้ดูมือนี่เป็นแปลกๆ
ซื้อเกิบใหม่ๆหรือได้เกิบใหม่
เกือบไหมบอก
เกือบสีขาวอยู่ในรถแล้วเพิ่นลืมเมื่อนี่เพิ่นลืมไปเมื่อคืนนี่
เอาอยู่ในรถ เอาบอกให้ป้าโมดเอาขึ้นอยู่เด้
ไม่มี
นานแล้วเด้เก็บไว้ไหม
เก็บไว้อยู่เข้ามาพี่กุ้งเก็บไว้แล้ว
ว้ายสำหรับอีนี้ขอบคุณค่ะ
เพิ่นบอกว่าได้ดอกเขายังหมดอ่ะ
นางเป็น
อ่ะเดี๋ยวเหรียญซาก็ยังน้อยเนี่ยเพราะว่ามันเหลืออยู่สามสิบวิจะเฝ้าเพลงนี้
เน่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 แล้ว
มาแล้วเพลงเรียกสิทธิ์มาแล้ว
น่า
ครบแปดนาทีพอดีวะ
มาบ่ทันบ่มีเสียงร้องกับบ่เป็นหยังดอก
แต่ว่าสัญญาณ
เอาครับคลิปนี้อุ๋งอิ๋งพา เอารางวัลนำใจนะครับไปให้ พ่อพ่อแม่แม่ครับพ่ออาทิตย์นะครับเป็นครูบาอาจารย์นะครับในการร้องการรำของวงสาวน้อยอันออกมาแล้ว
กินต่อ
ขอบคุณหลายๆครับทุกคลิปนี้ครับ